คุณแม่เนี่ยให้คีโมแล้วก็เป็นงูสวัดก็คือมีหนองเป็นจุดๆๆๆตามศีรษะเยอะมากๆนะคะเราเนี่ยแพนิคมากว่าคุณแม่เนี่ยหนองมันจะแตกแล้วมันจะกลายเป็นแบบว่าเฟะลุกลามเยอะแยะหรือเปล่าอันเนี้ยถ้าเราไม่มีคุณหมออ่ะจินตนาการอ่ะไปถึงคุณแม่เสียชีวิตแล้วค่ะ มุกชื่อมุกนะคะมุกราตรีบวรศิริเกียรติในอดีตที่ผ่านมาได้พาคุณแม่มารักษาที่โรงพยาบาลชีวมิตราที่นี่จังหวัดอุบลราชธานีเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะเรามี ประวัติการรักษาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็คุณแม่เนี่ย แพ้คีโมรุนแรงมากเมื่อประมาณ14ปีที่แล้วแล้วก็หลังจากนั้นท่านก็หยุดการรักษามาโดยตลอดโดยที่ไม่มีการ check up แล้วก็ไม่มีการรักษาแต่อย่างใด แล้วก็มุกเนี่ยได้มีโอกาสไปรักษาที่ประเทศจีนหลังจากนั้นในการเดินทางค่อนข้างลำบาก ไปไปกลับกลับผู้ป่วยก็ทรุดหนักมากลงทุกวันทุกวันทุกวัน จากนั้นก็มี คุณหมอธนุค่ะได้ ออกรายการตีสิบ คุณแม่ก็ได้มีโอกาสได้ชมที่รายการตีสิบว่าได้รักษามะเร็งระยะสุดท้ายหาย จากนั้นคุณแม่ก็ให้มุกอะค่ะทำการบ้านก็คือตามหาคุณหมอว่าคุณหมอเนี่ยรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลไหนเราจะตามไปรักษาที่โรงพยาบาลนั้นก็ปรากฏว่าคุณหมอทำธุรกิจเป็นเจ้าของโรงพยาบาลแล้วก็เป็นหัวหน้าทีมแพทย์รักษาอยู่ที่นี่ก็เลยตามมารักษาที่นี่ค่ะ ก็ทำให้คุณแม่อาการดีขึ้น เป็นลำดับนะคะก่อนหน้านี้ ค่ะแล้วก็จากนั้นตัวมุกเองอะค่ะด้วยความที่คุณแม่เป็นมะเร็ง ก็มีความ ใกล้ชิดกับคุณแม่เป็นระยะเวลา14ปีเราทราบดีว่าการรักษามะเร็งอะค่ะถ้าสมมุติว่ารักษาตั้งแต่แรกหรือว่าเจอตั้งแต่ระยะหนึ่งโอกาสหายสูงมาก แล้วก็ในการรักษาก็ไม่ได้ทำให้ความทรมานใดๆในร่างกายด้วยแต่ว่ามุกก็มีความตระหนักเรื่องนี้เป็นอย่างมากในการรักษา check up ร่างกายก็จึงมีโอกาสมาอุบลก็มาตั้งใจมาดูแลสุขภาพแล้วก็มา check up กับคุณหมอ โดยเฉพาะค่ะอันนี้บินมาแล้วก็ check up ทั้งวันแล้วก็บินกลับ ค่ะ ประทับใจทุกด้านนะคะเพราะว่า ด้วยโรงพยาบาลที่มุกไปมาเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน การจะเข้าถึงแพทย์การรักษาได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่าอย่างเต็มที่ที่คุณหมอทำค่อนข้างยากค่ะคุณหมอไม่ได้รักษาแค่ร่างกายคุณหมอรักษาจิตใจด้วยทุกครั้งอย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างช็อตที่ประทับใจที่สุดนะคะคุณแม่เนี่ย ให้คีโมแล้วก็เป็นงูสวัดก็คือมีหนองเป็นจุดๆๆๆตามศีรษะเยอะมากๆนะคะ เราเนี่ยแพนิคมากว่าคุณแม่เนี่ยหนองมันจะแตกแล้วมันจะกลายเป็นแบบว่าเฟะลุกลามเยอะแยะหรือเปล่าอันเนี้ยถ้าเราไม่มีคุณหมออ่ะจินตนาการอ่ะไปถึงคุณแม่เสียชีวิตแล้วค่ะทั้งที่มันเพิ่งขึ้นหนองเป็นตุ่มๆๆแต่ภาพเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันอันตรายมันดูน่ากลัวมาก เราก็เลยโทรหาคุณหมอแล้วก็วิดีโอคอลกับคุณหมอว่าตอนนี้สถานการณ์ก็คือคุณแม่เป็นหนองเต็มศีรษะไปหมดเลยทำยังไง คุณหมอก็พูดคำว่าไม่ต้องคิดมากมันเป็นแค่งูสวัดที่ปลายปมประสาทอักเสบทำให้คุณแม่เนี่ยเกิดความ เขาเรียกว่าเกิดหนองลุกลามแบบนี้นะคะ แค่ซักหมอนให้สะอาดต้มแล้วก็สลับไปสลับมา2วันทุกครั้งที่มีการซักต้องต้มด้วยแล้วก็สลับทุก2วันห้ามสะสมเด็ดขาดห้ามปล่อยทิ้งเด็ดขาดก็คือรักษาความสะอาดของหมอนมากๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราเนี่ย ไม่กังวลเกิดความสบายใจคุณแม่ไม่เกิน2อาทิตย์ก็หาย จากอาการเหล่านั้นแต่ถ้าลองนึกภาพกลับไปว่าถ้าไม่มีคุณหมอในการให้ข้อมูล ทั้งคุณแม่แล้วก็ทั้งมุกเนี่ยจิตใจมันจะ น่ากังวลไปจนถึงอาจจะเสียชีวิตโดยที่ไม่ได้อยู่ในช่วงวาระสุดท้ายก็ได้อะค่ะอันนี้คือสิ่งที่คุณหมอเยียวยาก็คือนอกจากร่างกายแล้วก็นวัตกรรมทางการแพทย์ที่หาที่ไหนในประเทศไทยก็ไม่แน่ใจว่าที่ไหนมีนะคะเท่าที่มุกไปรักษาที่ประเทศจีนมันก็ใกล้เคียงกันมากในความ expert อะค่ะในความแบบผู้เชี่ยวชาญนวัตกรรมทางการแพทย์ก็ล้ำสมัยรวมถึงการ รักษาที่หล่อหลอมไปด้วยการรักษาทางจิตใจด้วยอะค่ะ